บวมนี่นะ
สวัสดีครับถุงเงินซักแห้งโอ้
ดีค่ะ <laughs> หวยหน้า
โดนแล้วนะบ่ได้มีคลิป
มาเมื่อนี่
พอมาเจอมาเจอเสื้อสูทตัวนี้เออซักแล้วรู้สึกว่า
อืม มันคือดำเท
มันเปื้อนมันเปื้อนแล้วมันดำมากแล้วทั้งทั้งปกทั้งนี่ตรงชายเนาะดำแห้งเลยเดี๋ยวมีรูปประกอบนำว่าถ่ายไว้ว่ามันดำอีหลี
อืม อืม เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่ง
วันนี้แอดมิน พี่สุจะมาซักรีวิวให้ดู
ซักเสื้อสูท
ครับ โดยช่างภาพมืออาชีพ <laughs> อ่ะไปเลยอ่านี่ลงโดยการจุ่มน้ำน้ำในนี่คือเนี่ย
น้ำ
น้ำแฟบกับสบู่ใช่ไหม
น้ำเออน้ำยา น้ำยาซักผ้าตัวนี้
ครับที่
แล้วก็สบู่
ที่อยู่ในเพจนะแล้วก็สบู่ขาว
แม่น สบู่ขาว
นี่ สบู่ขาวถุงเงินนี่เร็วๆนี้ไม่เร็วๆนี้แหละพรุ่งนี้แหละเขาทำสติกเกอร์เพิ่งเสร็จ
อืมเสร็จแล้วบ่
เย็นนี้เสร็จเย็นนี้เราคาดว่าพรุ่งนี้เราจะได้ติดสติกเกอร์ใหม่กับสบู่ขาวถุงเงิน
อืม อันนี้เดี๋ยว
ครับมา
ตรงข้อให้เบิ่งเลยเนาะ
ครับก็น้ำน้ำคือผสมแฟบกับสบู่ขาวแม่นบ่
น้ำ แม่น
ครับเอาสบู่ขาวจุ่มเข้าไปทำให้เห็นเห็นเลยว่าออกไม่ออกขึ้นเกิดบ่ออกนี่หน้าแตกเลยนะ
บ่ออกก็บ่ต้องลง
ถ้าบ่ออกบ่ต้องลง
แม่น
แต่คาดว่าน่าจะออกครับ
มันก็สิออกอยู่แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบว่าเก่าเก็บเด้
เก่าเก็บแล้วก็
ไอแอดมินเพียรชัยนี่เบิ่งล่ะเก่าเก็บนี่
โอ้ออกอืมไม่ออกละ
บ่ออกแต่ว่ารอยเปื้อนน่ะออก รอยเปื้อนเหงื่อน่ะออก
อืม
อืม
นี่มี เอฟ ซี ถามว่าน้ำยาคืออะไร
ซักแห้งค่ะน้ำยาซักแห้งหรือซักผ้าไหมเนาะเซนซอฟแซนแซนซอฟ
ครับแซนเซนแซนซอฟ
ใส่ดีเด้
ซื้อได้ที่ถุงเงิน
อันนี้ แฟนคลับน่ะทักมาหาแอดมินพี่สุว่าสั่งไปแล้วใส่ดีดีพี่สุว่าซั่น
หลังจากทดลอง
แม่น
อืม
หลังจากทดลองแล้ว
มีขนาดทดลอง
นี่ค่ะ
ยังยังเหลือบอขนาดทดลอง
ยังเหลือค่ะ
ครับ ก็ติดต่อมาทางแอดมินพี่สุครับ inbox มา
อันนี้คือคราบเหงื่อออกหมดแล้วเนาะ
อืมนี่หายไปแล้วครับเริ่มแล้ว
เหงื่อเหงื่อเหงื่อออกหมดแล้วเหลือแต่รอยเหลืองเก่าเก็บนี่เดี๋ยวสิหาวิธีเอาออกเนาะ
เริ่ม ครับ ครับส่วนเทคนิคว่าเอาออกจังใดมีวิธีมีน้ำยาตัวใดนี่มันอาจจะมีการเรียนแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะขอเก็บงำไว้หน่อยหนึ่งก่อน
<laughs> ขอเก็บงำไว้หน่อยหนึ่งซึ่งวันนี้มีผู้มาเรียนเนาะ
มีนักเรียนค่ะนักเรียนเนาะ
กับพี่ครับที่มาเรียน คนหนึ่งอยู่ทางบางพลีใช่ไหม
มี แม่นค่ะ
ครับจะ เปิดร้านซักรีดอยู่แล้วอยากให้เป็นร้านซักแห้ง
แม่นสิแม่นค่ะสิพัฒนาฝีมือเจ้าของไปเป็นร้านซักแห้งอ่ะนี่นี่นี่ให้เบิ่งว่าห้อยเหลืองเนาะเนี่ยห้อยเหลืองกับห้อยเปื้อนเด้อใส่สบู่อะนะเนี่ย
ครับ อืม ห้อยเหลือง ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
นี่นี่คือว่าออกเลยเด้เนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดจังไหน
ออกเลยเนี่ย
มีน้ำยาหยดมันบ่
บ่ใส่สบู่อย่างเดียวแม่นนี่ค่ะ
ใช้สบู่ก็ออกเลยโอ้ครับสบู่ขาว
แต่ว่าวิธีการเอาออกอ่ะบางเทื่อใส่แปรงอย่างเดียวมันบ่ออกเลยค่ะ
ครับต้องใช้เล็บ
แม่นค่ะบางคนว่าพี่สุสบู่บางเทื่อมันก็บ่ออกแม่นค่ะเพราะว่าเจ้าบ่รู้วิธี
ครับ ครับ
นี่ๆๆ
เอาแล้วถ้าเล็บหนูไม่มีทำไงอ่ะ
บ่มีก็เอาเอาช้อนนะคะช้อนกินข้าว
เอาช้อน ขอช้อนเอาซ่อน
เอาเอาช้อนโต๊ะแหมค่ะ
ซ่อนโต๊ะเด้อบ่แม่นซ่อนเก้าอี้นะ
เอาเอาหม้อง แม่น <laughs> เอาช้อนน่ะค่ะมาใส่แทนเล็บเนาะมาข
ครับ ช้อนูครับช้อน
ดๆแม่นแม่นค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าบ่มีเล็บเนาะ
น่าครับนี่เทคนิค
เออ แม่นสิเฮ็ดให้เบิ่งบ่ล่ะเบิ่งบ่สิเฮ็ดให้เบิ่งหยิบช้อนมาสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใด
จักจอน
จักจ้อนหนึ่งช้อนสั้นนะ
อัน อ่าคอน
ไม่เอาช้อนยาวนะเอาช้อนสั้นสมมุติว่าเราเป็นคนเล็บกุดเนาะ
ครับ
เล็บแบบว่าแหนแหนกินเล็บเจ้าของหมดแล้วอ่านี่
อ่านี่ครับรุ่นนี้อ่า
เนี่ยสมมุติว่าเราบ่มีเล็บเนาะแต่ว่าต้องการเอาอย่างเช่นพวกรอยเปื้อนหรือรอยชอกแหมค่ะ
ครับ ที่เป็นเม็ดเม็ดที่เป็นจุดๆนะครับนี่
แม่นที่เป็นจุดน้อยๆเนี่ยแหมค่ะเฮ็ดจั่งซี้ค่ะมันจะออกดีดีเนี่ยค่ะ
นี่ นี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้เลย นี่นี่นี่เห็นบ่
เนี่ยค่ะ
เมื่อกี้เห็นเป็น
เมื่อกี้ใส่เล็บนะ
ครับเป็นจุด
คันเอ่อคันเล็บบ่มีก็นี่
ๆนี่แบบนี้เลย
เนี่ยค่ะมันจะออกดีค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ คันจะให้ออกดีขึ้นคือแช่ในส่วนที่เปื้อนแล้วก็เอา
แม่นค่ะ เนี่ยๆจัง
นี่
น้อยๆจั่งซี้เนาะเนี่ยคันเราบ่มีเล็บเนี่ยเราเอาช้อนเนี่ยค่ะมันจะออกเนี่ยออกหมดเลยนี่เห็นบ่เนี่ย
ครับ น้อยๆครับ เออเนี่ย
นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ว่าพี่สุเอามาบอกเนาะ
ครับ
บางคนแบบโอ้ยพี่สุใส่แปรงจั่งใดมันก็บ่ออกเด้ค่ะแปรงมันบ่ออกหรอกค่ะเพราะว่ารอยเปื้อนมันฝังเนาะ
อืม ครับ
อ่ะให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนี่ออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ครับให้ดูให้ดูเท่านี้แล้วก็เดี๋ยว
สิราดน้ำให้เบิ่งว่า
ว่ามันออกอีหลี
ว่ามันออก
นี่
นี่ค่ะ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
นี
เนี่ยจุดเมื่อกี้เนี่ยจุดที่ว่า
่ ตรงนี้
ดำๆหลายๆนะครับออกแล้วนะด้วยสบู่ขาวถุงเงิน
อ่าอ่าอ่า แม่นนี่ค่ะ
ครับ
เฮ็ดจั่งซี้นี่รอยชอก
นี่ นี่นี่นี่
นี่รอยชอกก็ออกเนี่ยเนี่ยออกแล้วก็ผ้าก็บ่เป็นหยังเด้เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดแรงเนาะ
อืม ครับ ไปเฮ็ดแห้งมันซ้ำมันสิป่วยเอา
บ่
บ่แม่นบ่
นี่ๆจั่งรอยชอกเนี่ยตรงๆจั่งซี้คือพี่สุจะใส่นี่เด้อค่ะ
ครับ
เนี่ยบ่ใส่เล็บเพราะว่าบางเทื่อเล็บมัน
เล็บเฮาฉีกมันเจอไอ้ผงซักฟอกมันสิบาง
แม่น แม่นเราก็เลยใส่ช้อนเนาะนี่แหละช้อนกินข้าวนี่แหละ
แม่นบ่ ครับ อ่าสบู่ขาวเฮานี่นอกจากซักดีตามที่คำล่ำลือบูจากที่
สารพัดประโยชน์
เอฟซี
ใส่ดีค่ะคราบ
เพิ่นว่านะ ก็บ่กัดมือนำ
คราบ แม่นนี่นี่นี่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่เนาะรอยเหลืองจั่งซี้
สำคัญครับ ครับ
ก็คือคันเราบ่มีเล็บเนาะเราก็ใส่ช้อน
คราบเหลือง ครับ นี่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่มันจะออกเลย
มันก็จะออกค่ะ เนี่ย
มันก็ออกไปก็สะอาด
อ่ะ เนี่ย
โอเคคลิปนี้พอสำนีเนาะ
รีวิวให้เบิ่งส่ำนี้ค่ะว่าสูตรเอ่อสูตรสีครีมสีขาวเก่าเก็บเนาะ
ครับ ครับ
ซักด้วยสบู่ขาวถุงเงินใช่
ขาวถุงเงินครับ ก็
หรือว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวพี่สุว่าซักแห้งคือลงน้ำซักแห้งมันมีสองอย่างเนาะค่ะมีซักแห้งเทียมที่ว่าลงน้ำได้
ฝาก บางชิ้น ครับ ครับ
กับซักน้ำมันค่ะ
ครับ
มีสองแบบคันอยากรู้ก็มาเรียนเนาะ
ครับ
สิบอกให้หมดเลย
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็กดติดตามด้วย
กดติดตามด้วยนะสนใจผลิตภัณฑ์ของถุงเงินซักแห้งหรือว่า
ค่ะ ก็
ยังบ่ทันแน่ใจว่าอันไหนแน่ก็สอบถามมา
ก็ขอ ขอทดลองใส่ได้ค่ะน้ำยา
ถูกต้อง
เส้นสอบแล้วก็ สบู่ขาวสบู่ขาว
สบู่ ครับมีขนาดทดลอง
สบู่ขาวถุงเงินค่ะ
สบู่ขาวถุงเงินครับโอเคคลิปนี้พอสำนีขอบคุณหลายๆที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ
หอมเย้ายวนเธอนั้นชวนให้ฝัน หอมยาวนานกลิ่นเธอนั้นรันจวน อยากจะอยู่ใกล้ๆดวงฤทัยให้หวนทุกเวลาคร่ำครวญถึงเธอ